อ่ะ
สวัสดีครับ
ต่อกัน
มาต่อกัน อี พี สองครับผม มันครบเวลาแล้วครับ สี่สิบนาที
กับ กับไก่อบปีบเผาพี่น้อง
ไก่อบปีบครับผม
ต่อกันกับเซียนต๋องคนเก่าคนเดิมครับพี่น้อง
ห้าสิบมา ห้าสิบมาเปิดเบิ้งครับ
มาเฮามาเปิดบัดเนี่ย
ถ่ารุ่นไปนำกันครับท่านใด ท่านใดเบิ้งอยู่ครับ
ครบเวลาแล้วพี่น้อง
จับเวลาเด้อสี่สิบถึงห้าสิบนาทีครับ
สี่ สี่สิบถึงห้าสิบพี่น้อง ชมกันครับ อ่าเป
ปึ๊บิปึ๊บ
ดขึ้นมา
ปึ๊บปึ๊บ
อ้าวพี่น้อ้ง
โอ สำเร็จ
เหลืองเต็มเต็มเลยพี่น้องเลย
สวยงามครับพี่น้อง
ยังสวยงามเหมือนเดิมครับถือว่าประสบผลสำเร็จพี่น้อง พูดล่ะ ไอโอปิ๊บพี่น้อง เหลืองอุยหุยเลยพี่น้อง สุดยอดเลย ครับไฟก็ เต็มที่เลยพี่น้อง เหลืองน่ากินมากพี่น้อง เหลืองน่ากินน่ากิน ประสบผลสำเร็จครับผมไก่ตัวที่สองแล้วพี่น้องเนาะ ครับ
มาลุ้นตอนใส่จานครับ
ยอดเลยพี่น้อง
สี สีเฮียหรือสีขวม
เดี๋ยวใส่จานพี่น้องบัดครับเซียนต๋องเฮา สิลงดินหรือว่าสิจังไรครับเบิ่ง คอยเอาออกเลยพี่น้อง
โอ้ควนหุ่มๆเลยครับ
ว่าแล้ว คนออกหลังดัก
เนี่ยเรียบร้อยครับผม
เลยพี่น้อง
นี่ครับ
เอ
สุกครับผมทั่วถึงครับ
สวยงามเลยพี่น้อง อ่าหมุนจานหมุนจาน หมุนจานให้พี่น้องเบิ้ง
ทั่ว ทั่วถึงครับผม
รอบๆโอ้ยพี่น้องเหลืองหุยๆเลย สุดยอดเลยพี่น้อง ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วพี่น้องแล้วกับ
หอมครับได้กินไหมครับ
กับเซียนต๋อง ไก่อบปีบหรือเก่าพี่น้องเบิ้งหน้าตาผู้เฮ็ด
นี่ ครับผม
ผู้ล่ะ โอ้ล่ะกับไก่อบปีบเพิ่น เหลืองทั่วถึงเลยพี่น้อง ยอดครับ
นะครับก็
เบิ้งอีกทีนึง
สนใจกันลองลองไปเฮ็ดเบิ่งครับผม
เออ
บ่เฮ็ดบ่ยากหรอกครับมันบ่ไหม้คือจังอบเฟียงครับผมเฮ็ดจังซี่ มันคือจังแบบ ไก่หันนะครับ แต่ว่าเราเอามาอบปีบครับผม
สุดยอดครับ
มันก็แซ่บนุ่มครับผม
ครับผม
เฮ็ด
ติดใจ
เฮ็ดแล้วติดใจครับผม
ครับติดใจนี่จนได้เฮ็ด เฮ็ดตัวที่สองเลยพี่น้อง
มีประสบการณ์จากเทื่อแรกแล้วครับเทื่อสองก็เอากะเวลากะหยังถือครับผม กะไฟใส่ไฟ ค่อนข้าง แห้งจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ ให้มันอันนี้ครับ ให้มันลดลดไฟลงไปเรื่อยๆครับ เหมือนเราจะมาเปิดเบิ่ง นี่ครับ ผลงานสีได้เป็นจั่งซี้ครับผม
นี่พี่น้อง เหลืองเลยพี่น้องเขาก็เสือเลยพี่น้อง
อ่ะเดี๋ยวขอตัวไป กินก่อนครับ
ครับผมปิดคลิปไปครับนี่ครับถือใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เซียน ต๋องครับผมทีมงาน ระบบเสียง PA กิตติพงษ์ Music Channel แล้วครับพี่น้อง กับการ เฮ็ดไก่อบปีบมือนี้ครับถือถือว่าประสบผลสำเร็จสุดยอดเลยพี่น้อง
ครับ
ครับผมคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไปซ้ำนี้ครับผม ขอลาไปก่อนครับ
ครับสวัสดีครับ
พบกันพบพบพ้อกันคลิปหน้าเลยครับผม ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง นั่นละสุดยอดเลยครับ หนาคุณเฮ็ด